สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ นอนคุกคืนที่สอง เก็บอาการไม่อยู่แล้ว เปิดอาการแยม ธมลพรรณ์ หลังนอนในเรือนจำวันที่สอง จากกรณีอดีตนักแสดงสาวและสามี กลายเป็นเรื่องราวและข่าวใหญ่ของวงการเลยก็ว่าได้สำหรับแยม ธมลพรรณ์ ภานุชิตพุทธิวงศ์และสามี ถูกกองปราบบุกจับตัวคาบ้านหรู พร้อมยึดทรัพย์สินทั้งหมดกว่า เจ็ดร้อย ล้าน ต่อมาได้ส่งฝากขังยังศาลอาญา พร้อมกับยื่นคัดค้านการประกันตัว เนื่องจากเห็นว่าคดีดังกล่าวมีมูลค่าความเสียหายสูง เกรงว่าจะหลบหนี ล่าสุดหลังจากแยม ธมลพรรณ์ อดีตนางเอกดัง โดนยึดทรัพย์ เจ็ดร้อย ล้าน ต้องนอนในเรือนจำเป็นวันที่สอง เจ้าหน้าที่ได้อธิบายขั้นตอนการปฏิบัติตัว ซึ่งอดีตนางเอกให้ความร่วมมือดี ส่วนการนอนในทัณฑสถานหญิงกลางคืนแรกที่ผ่านมาพบว่า แยมนอนไม่ค่อยหลับ เนื่องจากเป็นห่วงลูกคนเล็ก เนื่องด้วยมีลูกเล็กวัยเพียง ห้า เดือน แยมยังมีสุขภาพที่แข็งแรงปกติ ไม่มีอะไรที่น่าเป็นกังวล และมีการรับประทานอาหารมื้อเช้า ซึ่งเป็นเมนูรายการอาหารปกติของทางทัณฑสถาน อย่างไรก็ตามหากมีความคืบหน้าอย่างไร ทีมงานจะรีบนำมาอัปเดตทันทีค่ะ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ